ผลไม้แสนอร่อยที่กำลังจะรับประทานอยู่นั้น มีประวัติการเกิดที่น่าพิศวงกว่าที่คิด โปรดติดตามจนจบ แล้วท่านจะเข้าใจ ในโลกพืชมีเรื่องราวประหลาดและน่าทึ่งซ่อนอยู่มากมาย โดยเฉพาะมังคุด ราชินีแห่งผลไม้ที่มีวิธีการกำเนิดไม่เหมือนใคร ต้นมังคุดส่วนใหญ่เกิน 95% ไม่ได้มาจากกระบวนการผสมเกสรตามปกติ หมายความว่าต้นมังคุดแทบทุกต้นไม่มีพ่อที่แท้จริงในเชิงพันธุกรรม นี่คือปรากฏการณ์ทางชีววิทยาที่เรียกว่า Apomixis เมล็ดของมังคุดสามารถพัฒนาเป็นต้นอ่อนได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีการปฏิสนธิจากละอองเกสรตัวผู้ คุณแม่ต้นเดียวจึงสามารถสร้างลูกที่เป็นโคลนของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ การวิจัยทางพฤกษศาสตร์ยืนยันว่า นี่คือกลไกที่ทำให้มังคุดมีรสชาติและคุณภาพสม่ำเสมอทั่วโลก ไม่ว่าจะปลูกที่ไหน รสชาติความอร่อยก็แทบจะเหมือนเดิม เคยคิดไหมว่าทำไมมังคุดถึงเป็นผลไม้ที่หาความผิดหวังได้ยาก นี่คือคำตอบที่ธรรมชาติมอบให้เพื่อให้เราได้ลิ้มรสความสมบูรณ์แบบ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากสำหรับผลไม้พื้นถิ่นของไทย ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ